ค่อยๆดึงได้
ได้แล้ว
ได้นะ โอเค
ไป ไป อุ้ย ได้โอเค มันมานึกว่าตัวนั้นว่า
ออกมาจากวัด
นี่ต่ำกว่า 3 โลเนาะ 3-4 โล
4 โล
ตะโกกใหญ่ นึกว่ายี่สก โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ดีครับ
อะไร
ตะโกก
โอ้ ปืนมาปะ
มองนึกว่าไอ้
ไม่ได้มา
ยี่สก
แล้วก็ทำอะไร
มาซื้ออาหารไก่
โอ้โห
ปลานิลมันล่องอยู่ฮะไซส์ฝ่ามือ มันล่องอยู่ ล่องอยู่ตัวใหญ่ ไซส์
ใหญ่งั้นเนี่ย
3-4 โลได้ มาแวะดูบ่อตะกั่วฮะล่องนะฮะปลาล่องนะ นิน ไซส์เนี้ยล่องแต่ล่องกลาง โกกใหญ่ครับ คุณตั้มไอ้บ่อตะกั่วพอดีแวะมาดูว่าจะไปบ้านโป่ง ตะโกก
นี่เขาไม่มิดเนี่ย
มันยิงไกลฮะครึ่งคลองเกือบ20 เมตรอะ ไซส์ใหญ่เลย น่าจะมี4ฮะตัวนี้
ประมาณร่วม3 ร่วม4 โล
สามขึ้น4อ่ะตึ๊บ ปลานิลก็ไซส์นี้ฮะ ยิงไม่ทะลุยิงทะลุฮะทะลุมันติดทะลุมา ยิงประมาณร่วม20 เมตรอะ ขึ้นต้นไม้อะล่องมันล่อง มันล่องอยู่ ป้านุเขาก็ยิงกันอยู่นะ ก็ทะลุ บ่อตะกั่วนะฮะ พอดี จะไปบ้านโป่งก็เลยแวะดู ก็ ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ยิงปลานิลเล่นไปเรื่อยๆไซส์ฝ่ามือไซส์เนี้ยปลานิล เป็นไซส์เนี้ย เก็บมัน ทะลุฮะ คุณนั้นมันมีตัวล่องอยู่ฮะ แวะมาได้มันคึม ขึ้นไปปลานิลล่องมาทีละ 4-5 ตัว 4-5 ตัวไซส์เนี่ย บ่อตะกัวฮะไอโซนหลังวัดที่มายิงกันมันนั่นแหละ โซนด้านซ้ายมือ
เดี๋ยวให้
แวะมาดูได้ฮะ ล่อง เห็นฝนตกเมื่อวานนี้ก็เลยมา นี่กลางคลอง มากลางคลองตอนแรกว่ายี่สกไม่ใช่ กกใหญ่
ชาวตำบลบางระกำ นะ
โอ้โหเกล็ดโคตรแข็งเลย ไซส์นี้ฮะแต่ไซส์สวย
ชาติชาญชัยนะครับพร้อมทั้งคณะ
เอานู่นมารางไม้
ศรัทธานะครับ
ขึ้นไปก็ประมาณ 5-6 เมตรอะ
เป็นประธานทอดผ้า
เอารางไม้มา ลองดู
ของวัดปตะกัวพุทธารามนะครับ
ไอ้บ่อตะกั่วฮะโซนซ้ายมือ วิ่งมาหลังวัดแล้วก็วิ่งออกทางซ้ายประตูน้ำบ่อติดวัดฮะห่างจากวัดมาประมาณสัก เกือบโล ก็ยิงได้เขตบ่อซ้ายมือยิงได้ฮะ ก็มีคนขึ้นอยู่หลายคนอยู่ คนไม่ค่อยเยอะวันนี้ ปลามันล่องกลาง ก็ล่องมาล่องมาปลานิลไซส์ฝ่ามือฝ่ามือล่องมาทีละสองทีละสาม ก็ได้ยิงตลอดนะทุกๆ5 นาทีได้ยิงแน่นอน สวยๆจะไปบ้านโป่งก็เลยแวะดู
ยกสิ่งของเอาไม้หมดก่อนครับเอาไม้หมดก่อนนะ
ตอนแรกนึกว่ายี่สกไม่ใช่ ตะโกก รองเท้าล่วงน้ำอยู่
ดูบาทครับบาทข้าวเอามาทางนี้ด้วยเอามาทางนี้ด้วยนะครับบาทนะ ข้าวที่ใส่บาทนะครับเอามาทางด้านหน้านี้ด้วยนะ
ตะโกกครับ ตะโกก โกกใหญ่
จะได้ประกาศถูกนะ
ประมาณนี้ ไซส์สวย เดี๋ยวก็คงตะเตลิดไปบ้านโป่งแล้วพอแล้วเดี๋ยว ช่างเขารอ ปืนอยู่ข้างบนอยู่แล้วยังไม่ลงมาเลย <laughs> เดี๋ยวต้องขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง น้ำแข็งยังไม่เอาลงเลย ปลานิลก็มีไซส์สวยฮะ ตอนนี้คนก็น่าจะ เริ่มมาแล้วเริ่มมีคนขึ้นอยู่ 4-5 คนนะปลาตะเพียนก็ปลานิลก็ไซส์นะฮะ ก็มานั่งได้ฮะปลามัน มีคนขึ้นหลายคนละ พอดีไม่ได้เอาถังใหญ่มาถังเล็กมา โอเคฮะเดี๋ยวขึ้นดูอีกสัก10 นาทีเดี๋ยวไปบ้านโป่งละ จะมาก็มาฮะ ตะโกกตัวนี้น่าจะ3ขึ้นเกือบ4โอเคครับ กลับแล้วฮะก็พอได้บ่อตะกั่ว ก็นี่ก็ได้ไอ้ตัวหนึ่ง ตะโกกแล้วก็ปลานิลไซส์ สวย ประมาณนี้ฮะ ก็โอเคฮะพอได้ปลานิลน่าจะ เกือบ20 ตัว ตะโกกใหญ่ตัวนึงตะโกกตัวนี้น่าจะประมาณ3 โลขึ้นฮะ ก็ ฝนตกแล้ว ก็ใครว่างก็มาได้ฮะบ่อตะกั่ว มันมีอยู่ประมาณ ยิงได้ประมาณ 3-4 ที่ อย่าไปยิงใกล้วัดฮะเพราะว่าตรงวัดเขาห่วงห้ามห่างจากวัดอยู่ อย่างน้อยก็ต้องมี500 เมตรขึ้นไป ที่เหลือก็ยิงได้ฮะทั้งตกเบ็ดทั้ง หว่านแหงมหอยยิงปลามีหมดฮะ ก็ดูว่ามันน็อกช่วงไหนเนี่ยฝนตกแล้วเดี๋ยวก็พอละกลับ เดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวไปเทให้ดูฮะว่า <coughs> ได้เท่าไหร่ เกอร์ติ๊กเกอร์นี้ก็ทักทายกันได้ฮะ ช่างละหน้าไม้ยิงปลา โอเคฮะ ขอบคุณครับ ครับก็ครึ่งวันเดี๋ยวสรุปผลงานให้ดู ปลานิลก็เนี่ยไซส์ฝ่ามือ1 ตัวไซส์สวย2 ตัว ไซส์สวย2 ตัว ไซส์สวย4 ตัว ไซส์สวย5 ตัว ใสสวย6ตัว ใสสวย7ตัว ใสสวย8ตัว ใสสวย9ตัว ใสสวย9ตัวนะฮะแล้วก็จะเป็นปลาเค็ม 1 2 3 4 5เอ้ย
ยักษ์
6โอ้ยอันนี้ไม่ใช่6 7 8 9ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปลา ลูกปลาตะโกก
ลูกตัวยักษ์เหรอ
ลูกตัวยักษ์ลูกปลาตะโกก
ลูกปลายักษ์ โอ้โห ลูกปลายักษ์
ตัวนี้น่าจะประมาณ3ขึ้นฮะตะโกก อ่ะเข้าไป เก็บติ่มเข้าไป ก็พอได้ฮะ <laughs> กันต้นขอ2ตัวมาเอาสิ มาเอา3ขึ้นตัวเนี้ย ไอติ๋ม3ขึ้น ฟันอย่างนี้3ขึ้นฮะ โอ้ยประมาณ3ขึ้นใหญ่ ก็พอได้ฮะไปฝนมันตกถ้าฝนไม่ตกน่าจะได้เยอะอยู่ พอดีฝนมันตก พอได้ทอดพอได้เผาครับ เย็น มีที่ตัก ประมาณนี้นะฮะบ่อตะกัว ฝนมันตกก่อนนะพรุ่งนี้ก็น่าจะมีตัวเหมือนเดิม ก็ ใครไปก็น่าจะมีตัวอยู่ครับเพราะมันมีที่ยิงหลายที่ ไม่ใช่ไปยิงหน้าวัดนะฮะ ไอ้ที่มันเสียงสวดมนต์นะมันสวดมาเป็นกิโลก็ได้ยิน บางคนบอกช่างยิงหน้าวัดเปล่า <laughs> เขายิงกันเขารู้ที่ยิงฮะไม่ใช่ว่าจะไปยิงหน้าวัด เขตห่วงห้ามเขาก็จะมีที่ของเขาอยู่ แต่เราก็อย่าไปยิง ก็วันนี้ก็ได้ปลาตะโกกมันตัว ไม่รู้จะทำอะไรกิน ให้สวยๆให้ตะโกก ก็โอเคฮะ ใครจะไปก็ไปลองดูฮะ ปลา ครับสรุปผลงานวันนี้ครับสวัสดีครับ